สวัสดีสมาชิกรถมือสอง Channel ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้รถบ้านแท้ๆไม่ใช่รถเต็นท์นะครับ ซื้อโดยตรงกับรถบ้านที่บ้านเลย รถจอดอยู่พระรามสองนะเพื่อนๆ คันนี้รถแท้ป้ายแดงสวยๆเดิมๆ กับ Toyota Vios ปี สองพันสิบ เครื่อง หนึ่งจุด ห้า จี นะครับ เลขไมล์ประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กว่ากิโลนะครับ ถือว่าไม่มากนะครับผม ราคาเปิดสุดว้าวเลยนะครับ กับ Toyota Vios รถบ้านแท้ๆเดิมๆ คันนี้ ภายในเบาะสีดำ ให้กับสมาชิกที่สนใจครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท โอ้โห ราคาเลขสวยเลยทีเดียวครับ ได้สีขาวสวยใสเครื่องเดิมๆ เจ้าของเดิมดูแลอย่างดีครับ อุปกรณ์ต่างๆ ครบครัน พร้อมใช้พร้อมขับพร้อมขี่นะฮะ ไม่ได้ผ่านเต็นท์โดยหลักนะครับทำให้ราคาน่าสนใจเลยทีเดียว ใครสนใจรีบเลยนะครับ เรามีทีมงานที่จะช่วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการซื้อสด หรือว่าในเรื่องของการจัดไฟแนนซ์นะฮะ ใครชอบสไตล์รถบ้านนะครับ ราคาดิวดิวพิเศษเลยนะฮะ มานะครับผมคันนี้นะฮะ อยู่พระรามสองนะครับ ใครสนใจด่วนๆนะครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า ครับ ทั่วประเทศสามารถที่จะสั่งจองหรือว่าโทรมาจองโทรมาพูดคุยหรือวิดีโอคอลก็ได้เช่นเดียวกันครับ ด่วนๆครับ